มาเรื่องของเทศกาลของการท่องเที่ยวกันบ้าง ช่วงนี้เป็นเทศกาลของการท่องเที่ยวเขาเรียกว่าหนีห่าวมัน
อา
หนีห่าวมันอ้าวมันมีความสลักสำคัญอย่างไรน่าสนใจอย่างไรนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ค่ะ จัดกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน 50 ปี ดึงศิลปินชื่อดังมอบความสุขเชื่อมความสัมพันธ์ของ 2 ประเทศด้วยนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ได้จัดกิจกรรม Sound of Friendship Concert เชื่อมสู่การเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน 50 ปี ซึ่งจะครบรอบในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 โดยมินิคอนเสิร์ตในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหนีห่าวมันที่ททท.จัดขึ้น เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยว จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ตลอดจนเพิ่มการใช้จ่ายทางการท่องเที่ยว ผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบอย่างต่อเนื่องตลอดเดือนกันยายน จนถึงตุลาคมนี้ด้วยนะคะ เชื่อมโยงไปสู่ของการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน 50 ปี ที่จะมาถึงในปี 2568 นี้ ซึ่งก็คาดว่าจะสร้างการรับรู้กว่า 500 ล้านคนต่อครั้งนะคะ สำหรับกิจกรรม Sound of Friendship Concert ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมโครงการหนีห่าวมัน ใช้ดนตรีและวัฒนธรรมเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องไทยจีน โดยร่วมส่งความสุขผ่านการแสดงวัฒนธรรม ดนตรีผสมผสานไทยจีน และการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินไทยที่มีฐานแฟนคลับชาวจีนเป็นจำนวนมาก เช่น ต้าอู หรือนายพิทยาแซ่ฉวนนะคะ ศิลปินที่จะมาร่วมงานในวันนี้ท่ามกลางแฟนเพลงทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มารอต้อนรับกันอย่างหนาแน่นค่ะ นี่คือหน้าตาของ
อา น้องต้าอู๋
ศิลปินนะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีผลงานเยอะแยะมากมายเลยนะ เป็นทั้งนายแบบพิธีกร ความสามารถนี่เหลือล้นนี่แฟนคลับของเขานะ
อา
ก็จากซีรีส์ปาฏิหาริย์รักร้อยปี Century of Love เนี่ยเพิ่งลาจอกันไปนั่นเองนะคะ ซึ่งจากสถิติตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 3 ตุลาคม 2567 ประเทศไทยค่ะมีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้ว 5,342,872 คน ซึ่งก็ยังคงเป็นตลาดที่ครองแชมป์เดินทางเข้าประเทศไทยสูงสุด ประกอบกับปัจจัยสนับสนุนด้านอื่นๆ ได้แก่ มาตรการยกเว้นวีซ่าไทยจีน การเติบโตของนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่มีคุณภาพและศักยภาพในการใช้จ่ายสูง และนิยมเดินทางต่อเนื่องตลอดทั้งปี โดยวันที่ 1 ถึง 7 ตุลาคมนะคะ 2567 ตรงกับช่วงของวันหยุดวันชาติจีน ที่นักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะททท.คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเดินทางเข้ามาในไทยมากขึ้นถึง30%คาดว่าจะสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยว 3,710 ถึง 5,180 ล้านบาท ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงส่งสำคัญค่ะ เพื่อกระตุ้นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงไตรมาสสุดท้ายให้บรรลุเป้าหมาย 8 ล้านคนในปี 2567 ด้วยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยช่วงเทศกาลหนีห่าวมัน 1-7 ตุลาคม ก็ตรงกันพอดีนะ วันชาติจีนตรงกับเทศกาลของกินเจด้วยก็ยิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
อาใช่แล้ว ค่ะ